เคสจริงจากแบรนด์ Organizer Government นี่คือความประทับใจจากหลายองค์กรที่เลือกใช้ AI Presenter ใช้งานได้จริง ดร. Care Bear สามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ได้เลยครับ ใน WellKid แอปพลิเคชันของเราเจอทริอาผู้ปกครองสามารถประเมินอาการป่วยของเด็กได้ผ่านฟีเจอร์ Kid Check โดยตอบแบบสอบถามประเมินอาการ
งานนี้มีไฮไลท์อะไรบ้าง
ไฮไลท์พิเศษหลายอย่างเลยครับ เช่น การเปิดตัวบริการ Learning คุณจะได้พบกับบูธมากมายจากหน่วยงานต่างๆ เสวนาสร้างแรงบันดาลใจ เวิร์กช็อปอาชีพ
สร้าง engagement และภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัย นี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือประสบการณ์ใหม่ในงานของคุณ ยืนยันความสำเร็จด้วย AI Presenter เริ่มต้นกับเราได้เลย ทักเราเลยครับ